สวัสดีจ้า อันมาผมพอค่ะ อันแม่ผึ้งช่องกินไปทำไปไทยลาวอีกแล้ว อันมื้อนี้ กุ้งแม่น้ำ ราดน้ำยำ น้ำยำแซ่บๆแม่ผึ้งเฮ็ด อันซื้อกุ้งมาครึ่งกิโลจ้ะ ก็เลยเอามาย่าง แล้วก็สิเอาน้ำยำราดลงไปเลย ตักแล้วกันเนาะ น้ำยำหลายไป เก็บไปก็ได้ ขอราดลงไปจักนิดจักหน่อย แต่แม่ผึ้งก็สิเก็บน้ำยำไป เพราะว่ามันหลายไปจ้ะ นี่ ว้าว ขออนุญาตใส่มือจ้ะ แม่กำลังกินไอ้นี่อยู่
นี่อะไร
นี่ไง
นี่อะไรกุ้งเหรอ
มันเผ็ด มันเผ็ดอะ น้องนั่งตรงนั้นนะลูก อ่ะ นี่ เอาแตงปะ เอาแตงไหม
ไปนะไปไหน
เอาแตงไหมนี่ไง เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว
พอแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายแป๊บเดียวนะ เสร็จแล้ว โอ้ว้าว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน น้ำยำมันสิไหลออกไปแล้วอะ ซดน้ำยำก่อน
ค่ะแม่ มาขาวหนูไปไกลๆก็ได้
ค่ะค่ะ
ค่ะหนูขอเกียร์หนูไปไกล
ค่ะค่ะ ดูดน้ำมันก็แป๊บเดียวมันก็อันนี้แล้วเหรอลูก มันก็หมดละ แม่ผึ้งแบบว่าแซ่บน้ำยำมื้อนี้คักอีหลีน้ำยำน้ำปลาแดก น้ำยำน้ำปลาร้า โอ้ มาเลยจ้ะ
ทำไมมันหนัก คุณไม่หา ไม่ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อหวานๆ แซ่บอ่ะ อัน หัวกุ้ง
ไม่ขา
ว่าไงลูก
จะเอานี้ไปเขี่ย
ได้ลูกได้ ไม่เป็นไร นี่ ว่าไงคะ
ก่อนนั่งนี่ไปกับแม่
ลูกสาวกับบุญใบค่ะจะโดนโทรศัพท์แม่เดี๋ยวมันจะโดนจานแม่ไป
แม่จ๋าอะไร
หัวกุ้งกับแบบว่า มันกุ้งทั้งนั้นเลยจ้ะ ตักน้ำยำราดเลย จ้ะ แซ่บ แซ่บ แม่พึ่งนะมักน้ำยำที่สุดเลยอ่ะมันแซ่บ ตัวใหญ่ๆ ว้าว ราดน้ำจิ้มซ้ำๆ ที่สุด โอเคจ้ะ คลิปนี้แม่ผึ้งก็สิพอแค่นี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแม่ผึ้ง อย่างไรก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งหน่อยเด้อจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย